สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ใครที่ใช้กระดาษรองคอแบบนี้อยู่นะครับ แล้วไม่มีที่เก็บนะครับ นี่ วันนี้จะเอากล่องมาให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องใส่กระดาษรองคอนะครับ จะมีสองสีนะครับ สีดำกับสีใสนะครับ นี่ ตัวสีใสฐานเขาจะสีขาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องเขาก็ยังมีแกนกลางครับ เอาไว้ใส่กระดาษนะครับ ให้เราสวมลงไปนะครับ ตัวล็อกเขาก็จะเป็นตัวล็อกแบบหนีบนะครับ จะมีพลาสติกนูนตามขอบนะครับ เพื่อจะหนีบตัวนี้ให้มันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องกระดาษออกนะครับ เหมือนกล่องเช็ดชู่เลยครับ นี่ สีดำก็มี นี่ เจ้าสีดำจะแกะให้ดูนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ วัสดุแข็งแรงนะครับ พลาสติกหนานะครับ ไม่ต้องกลัวแตกหักนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นจุกสุญญากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ดูดกับกระจก ดูดกับโต๊ะให้มันอยู่นะครับ มันจะไม่เคลื่อนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ นี่ เดี๋ยวเทสกับกระจกให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สีดำ นี่ เวลาดูดไปแล้วมันก็แน่นแบบนี้นะครับ มันจะออกยากแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นะครับ นี่ เราต้องดึงแบบแรงๆนะครับ มันถึงจะออกนะครับ นี่ นะครับ ท่านใดสนใจก็กดได้ที่ตะกร้าล่างคลิปนะครับ มีสองสีนี้เนี่ยครับผม ขอบคุณครับ